มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ในขณะที่คนไทยบางคนบ่นว่าทองแพงไม่กล้าซื้อ แต่ล่าสุดจีนกำลังทำสิ่งที่โลกต้องตะลึง เขาไม่ได้แค่ซื้อแล้วครับ แต่เขากระหน่ำซื้อแบบไม่สนราคาติดต่อกันมา 13 เดือนแล้ว และไม่ใช่แค่จีน รัสเซียและกลุ่ม BRICS ก็กำลังตุนทองคำจนคลังแสงแทบแตก กูรูและแบงก์ระดับโลกประสานเสียงกันแล้วว่า นี่คือการเตรียมตัวเข้าสู่สงครามใหญ่ และราคาทองปีหน้ามีสิทธิ์ทะลุ 5,000 เหรียญสหรัฐ เดี๋ยวคลิปนี้ผมแอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold and Bitcoin Life วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่คนไทยทุกคนต้องรู้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุน แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับชาติครับพี่น้องครับ สังเกตไหมครับว่าช่วงนี้ราคาทองคำมันพุ่งเอาพุ่งเอาจนทุบสถิติ new high แล้ว new high เล่า หลายคนก็สงสัยว่ามันจะจบรอบหรือยัง มันแพงไปไหม เดี๋ยวก็ร่วงแรงเหมือนตอนปี 2011 หรือเปล่า นักวิเคราะห์บางค่ายในก็บอกให้ระวังฟองสบู่ แต่พี่น้องลองมองออกไปนอกกะลา ดูสิ่งที่พี่ใหญ่ของโลกเขาทำกันสิครับ ข่าวล่าสุดจาก Bloomberg และ Reuters รายงานตรงกันเลยว่า ธนาคารกลางจีนหรือ PBOC ซื้อทองคำเข้าคลังต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 11 12 13 คือซื้อไม่หยุด ซื้อแบบไม่สนว่าราคาจะเท่าไหร่ แถมยังมีดราม่าการเมืองร้อนฉ่าในทะเลจีนใต้ และความขัดแย้งกับญี่ปุ่นที่กำลังคุกรุ่น การที่มหาอำนาจเขาตุนทองขนาดนี้ เขาไม่ได้กะเก็งกำไรครับ แต่เขากำลังเตรียมเสบียงสำหรับอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้น ที่สำคัญคือ นักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราแทบยังไม่ได้ของเลย แปลว่า รถไฟขบวนนี้เพิ่งจะออกจากชานชาลาหรือเปล่า มาครับ มาเจาะลึกกันว่าทำไมจีนถึงบ้าคลั่งขนาดนี้ จากข้อมูลที่ผมไปค้นมา จีนและรัสเซียตอนนี้มีทุนสำรองที่เป็นทองคำมูลค่ารวมกันกว่า 310,000 ล้านดอลลาร์ เขาจับมือกันแน่นครับ เพื่อสร้างขั้วอำนาจใหม่ สิ่งที่จีนกำลังทำเขาเรียกว่า de-dollarization หรือการทิ้งดอลลาร์แล้วมาถือทองคำ เพราะเขาเห็นแล้วว่าอเมริกาใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธคว่ำบาตรรัสเซีย จีนเลยกลัวว่าวันหนึ่งตัวเองจะโดนบ้าง ถ้าเกิดสงครามในทะเลจีนใต้หรือไต้หวัน ทองคำจึงเป็น war chest หรือหีบสมบัติยามสงครามที่ไม่มีใครยึดไปได้ พี่น้องครับ จีนไม่ได้โง่นะครับ เขาเห็นตัวอย่างสดๆร้อนๆเลยจากรัสเซีย ตอนสงครามยูเครนเริ่ม อเมริกากดปุ่มยึดเงินทุนสำรองของรัสเซียที่เป็นดอลลาร์และยูโรทันที เงินหายวับไปกับตาครึ่งประเทศ จีนเห็นแบบนั้นขนลุกสิครับ เพราะจีนถือพันธบัตรสหรัฐเยอะมาก ถ้าวันหนึ่งจีนจะรวมชาติ หรือมีปัญหากับญี่ปุ่นในทะเลจีนใต้ แล้วโดนอายัดเงินแบบรัสเซีย จีนจบเห่ครับ ดังนั้นการที่จีนเทขายดอลลาร์ทิ้ง แล้วเอามาถมซื้อทองคำมันคือการสร้าง Financial Iron Dome หรือเกราะป้องกันภัยทางการเงิน เพราะทองคำที่อยู่ในแผ่นดินจีน อเมริกาสั่งอายัดไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่จีนซื้อแบบไม่สนราคา เพราะสำหรับเขามันคือการอยู่รอดของชาติ ไม่ใช่การเก็งกำไร
มีปรากฏการณ์หนึ่งที่แบงก์ดัง ๆ จับตาดูอยู่คือ ทองคำกำลังไหลจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกครับ ในขณะที่นักลงทุนฝั่งอเมริกาและยุโรปกำลังเทขายทอง ETF Paper Gold เพราะคิดว่าดอกเบี้ยสูง เดี๋ยวทองก็ลง แต่ทองจริงหรือ Physical Gold เหล่านั้น ถูกขนใส่เครื่องบิน บินข้ามทวีปมาลงที่เซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง และมอสโกครับ จีนกำลังดูดซับทองคำออกจากตลาดโลกอย่างบ้าคลั่ง กูรูบอกว่านี่คือการ corner the market หรือการต้อนซื้อจนของขาดตลาด ถ้าวันหนึ่งฝรั่งตื่นขึ้นมาแล้วอยากซื้อทองคืน อาจจะไม่มีของให้ซื้อแล้วนะครับ หรือถ้ามีก็ต้องซื้อในราคาที่จีนเป็นคนกำหนด นี่คือเกมระยะยาวที่จีนวางหมากไว้ เพื่อท้าทายอำนาจดอลลาร์ครับ มาพูดถึงเรื่องราคาเป้าหมายกันหน่อยครับ ทำไมแบงก์ถึงกล้าบอกว่า 5,000 ดอลลาร์ มันไม่ใช่ตัวเลขมั่วๆนะครับ นักวิเคราะห์สาย macro เขาคำนวณจากปริมาณเงินพิมพ์ใหม่ เทียบกับปริมาณทองคำที่มี ถ้าจีนและกลุ่มบริกส์ต้องการใช้ทองคำมาหนุนหลังค่าเงินใหม่จริง ๆ เพื่อมาค้าขายแข่งกับดอลลาร์ ราคาทองคำที่ 3,000 หรือ 4,500 ดอลลาร์ มันถูกเกินไปครับ มันไม่พอที่จะครอบคลุมมูลค่าการค้าโลก เพื่อให้ระบบใหม่ทำงานได้ ราคาทองคำต้องถูก revalue หรือตีราคาใหม่ให้สูงขึ้นไปถึง 5,000 ดอลลาร์ 10,000 ดอลลาร์ หรือแม้แต่ 40,000 ดอลลาร์ เพื่อให้มันสมดุลกับปริมาณเงิน ดังนั้นการซื้อของจีนตอนนี้คือการซื้อของถูกในสายตาเขาครับ แล้วไทยเราอยู่ตรงไหนในสมรภูมินี้ เราอยู่ในจุดที่เรียกว่า sweet spot ครับ เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ค้าขายท่องเที่ยว และเราก็ยังเป็นเพื่อนกับอเมริกา ในวันที่มหาอำนาจขัดแย้งกัน ไทยเราคือคนกลางที่เนื้อหอมที่สุด จีนอยากย้ายฐานการผลิตหนีสงคราม ก็มาไทย ฝรั่งอยากหาที่ปลอดภัยพักเงิน ก็มาไทย และที่สำคัญแบงก์ชาติไทยเราฉลาดครับ เราสะสมทองคำตุนไว้เยอะมาก ถ้าทองคำขึ้นไป 5,000 ดอลลาร์จริง ๆ ทุนสำรองของไทยจะมูลค่าพุ่งกระฉูด บาทไทยจะแข็งแกร่งเป็นหินผา เราจะกลายเป็นประเทศที่มั่งคั่งขึ้นมาทันที โดยที่เราแค่นั่งเฉยๆ นี่คือบุญเก่าที่บรรพบุรุษ และผู้บริหารประเทศวางรากฐานไว้ให้เราครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่าคนไทยเรามี hidden wealth หรือความมั่งคั่งที่ซ่อนอยู่ครับ ตัวเลข GDP อาจจะวัดไม่ได้ แต่ลองไปเปิดลิ้นชักตู้แดงที่บ้านดูสิครับสร้อยคอ แหวนกำไลที่บรรพบุรุษให้มา หรือที่เราเก็บหอมรอมริบซื้อไว้นั่นแหละครับ คืออำนาจที่แท้จริง ฝรั่งอาจจะมีหุ้นในพอร์ตที่มูลค่าแกว่งไปมา แต่คนไทยมีทองคำที่เป็นสากล ถ้าเกิดสงครามหรือวิกฤตการเงินโลก กระดาษอาจกลายเป็นศูนย์ แต่ทองคำของคนไทยจะพาเรารอดครับ ดังนั้นใครที่มีทองอยู่จงภูมิใจครับ ท่านก็ผู้ชนะในเกมนี้แล้ว ส่วนใครไม่มีให้ดูจีนเป็นตัวอย่างครับ เขาซื้อไม่หยุด บางทีเราก็ควรพิจารณาทยอยเก็บตามกำลังครับ เรื่องนี้สรุปได้สั้นๆว่าการที่จีนกระหน่ำซื้อทองไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณเตรียมพร้อมรับมือวิกฤตใหญ่และการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจโลก เป้าหมาย $5,000 ของแบงก์อย่างอาจจะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันสำหรับคนไทย น่าภาคภูมิใจครับที่เราเกิดมาในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ และมีวัฒนธรรมการออมทองที่แข็งแกร่ง ใครที่มีทองอยู่แล้ว กอดไว้ให้แน่นๆ อย่าหวั่นไหวขายหมู ส่วนใครยังไม่มียังไม่สายครับที่จะเริ่มสะสมทีเล็กน้อย เพราะในโลกที่กำลังจะบ้าคลั่ง ทองคำคือภาษาเดียวที่คนทั่วโลกเข้าใจตรงกันว่ามีค่าครับ สรุปสั้นๆ 4 ข้อจำแล้วนำไปใช้ครับ 1. จีนซื้อทองต่อเนื่องเพื่อสร้างเกราะป้องกันภัยทางการเงินหนีการคว่ำบาตร 2. ทองคำกำลังไหลจากตะวันตกไปตะวันออกทำให้ของจริงเริ่มขาดตลาด 3. ราคา $5,000 คือราคาที่เหมาะสม หากโลกเปลี่ยนมาใช้ทองคำหนุนหลังการค้า 4. ไทยเราได้เปรียบมหาศาลเพราะมีทุนสำรองทองคำสูง และเป็นกลางทางการเมืองทำให้เป็น safe haven ที่แท้จริงครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินและขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากเรียกคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ